สวัสดีครับ วันนี้ช่วงบ่ายๆก็สายประมงได้ออกมานานะครับผม ออกมาเบิ่งเขาครับผม นั่งอยู่ห่มไม้ ลมเย็นสบาย เขากำลังตั้งท้องครับผม เขานาโคก ถ้านาคุมๆนาเรื่องนาห้วยเพิ่นเพิ่นก็ รู้สึกว่าติดถอกเบิดแล้วครับผม แต่ว่านาสายประมงเป็นนา ดอน เป็นนาอยู่สูงๆครับผมน้ำก็เริ่มแห้งแน่แล้วก็ได้สูบน้ำใส่น้ำครับผมไอ้ใดบ่มีน้ำ ทีนี้สายประมงก็เลย ว่างๆก็เลยเอา <coughs> เดี๋ยวมือสั่งก็ได้มา เฮ็ดครับผม เตรียมท่าเตรียมที่ไว้ครับผม เอฟซีขาประจำก็ รอรับ เลยนะครับผม อีกประมาณจาก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ คงได้ออกล่าได้แล้วครับผมหนุ่ม หาอยู่หากินครับตามฤดูครับผมสำหรับสายประมง ออกจากไซเบ็ดแล้วก็ที่เป็น ล่าหนู หยอดเข้าใส่บ่วงครับผม รู้สึกว่า มื้อนี้ก็ได้มาปั่นบ่วงครับผม มาเหลาบ่วงมาปั่นบ่วงไว้ครับผม เตรียมพร้อมครับเครื่องมือสั่งเลยได้ นี่ครับ เครื่องมือสั่งเลยได้ครับผม สำหรับสายประมงเองก็ สิมักแบบนี้เด้อพี่น้อง สำหรับบ่วงใส่หนู ตายดีก็บ่ได้ครับผม ถ้าบ่วงใส่หลักธรรมดาก็โอกาส ขาดครับผม บ่วงน้อยบ่วงใหญ่ก็ขาดเบิด แต่ว่าแบบของสายประมงนี่ รัดคอตายเลยครับผมเอาบ่ทันก็คือตาย ตาย ดีกว่าบ่ได้ครับผม อันนี้ประมาณนี้ครับผมบ่วงของสายประมง กำลังสร้างครับผมเครื่องมือสร้างรายได้ ก็ได้นำเอาสิ่งของที่ ผลิตบ่วงมา เฮ็ดนำครับผม เข้ากับประมาณนี้ครับ กลางๆเดือนพฤศจิกาก็คือสิได้เกี่ยวครับผม ตอนนี้หมูให้กันเกินก็ สูบน้ำใส่แล้วครับผม นาใส่หมูก็เป็นนาอยู่สูงครับผมน้ำแห้งไว้ แต่ว่าก็ที่ได้เกี่ยวอยู่ครับผม มันก็เป็นแบบนี้ทุกปีแล้วครับ โอเคครับยังติดตามมั้งครับผมผลงานของสายประมงหากินตามฤดู โอเคครับผม